โอ้โห เกมมันจะน่ารักไปไหนเนี่ย เล่นกูสตี monster ไม่ลงเลย <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้อยู่กับผมแล้วก็รายการคุยเกมนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห เกมนี้นี่ กำลังเป็นกระแส อีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับ PALWORLD นะครับผม PALWORLD เป็นเกม Survival Craft อีกแนวที่แปลกใหม่นะครับ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโปเกมอน <laughs> ดู monster ก็รู้นะครับผม ซึ่งเกมแนว Survival Craft ส่วนใหญ่ก็ที่ผ่านๆมาจะเป็นแนวแบบ ซอมบี้ใช่ไหม ไดโนเสาร์แล้วก็ โลกล่มสลายอะไรสักอย่างนะครับผมที่ให้เรามานั่ง craft ของกัน แล้วก็เป็น Open World นะครับ รอบนี้มาเป็นจับ monster แล้วก็ นำ monster มาเป็นแรงงานทาส <laughs> นะครับ ก็ระบบหลักๆของ PALWORLD นะครับ ก็จะมีการจับ monster สร้างบ้านสร้างฐาน แล้วก็ craft ของ craft อาวุธนะครับผจญภัยเปิด map ไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นแนว Open World นะครับผม การที่เราจะจับ monster ได้เนี่ย เราต้องไปตี monster ให้มันแบบเลือดเหลือนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่หมดหลอดนะ หมดหลอดคือตายจะจับไม่ได้นะครับ <laughs> เอาให้มันเหลือแบบขีดนิดนึงนะครับผม แล้วเราก็เอาลูกบอลอะปาใส่มัน แล้วเราก็จะจับได้ ตอนที่ผมเล่นแรกๆอะผมไม่รู้ไง ไปตีแม่งซะหมดหลอดเลย แล้วทำไมกูจับไม่ได้วะ <laughs> ผมปาไปแล้วมันจับไม่ได้วะ อ๋อ เล่นไปเล่นมาเริ่มรู้ อ๋อ มันต้องตีให้แบบเหลือนิดนึงอะ ซึ่งมันก็ต้อง ใช้การกะเหมือนกันนะว่า damage เราจะทำให้มันตายหรือเปล่านะครับผม ระบบการจับสัตว์ของ PALWORLD ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนการสร้างบ้านสร้างฐานก็เหมือนเกม Survival Craft ทั่วไปนะครับ ก็มีสร้างโรงนอนที่ปลูกผัก สร้างเครื่องจักร monster ที่เราจับมาเนี่ยนะครับ เราสามารถเอามาใช้เป็นแรงงานทาส <laughs> มาช่วยสร้างบ้าน ช่วยดูแลการผลิต หรือไม่ก็ออกไปสำรวจพร้อมกับเราก็ได้นะครับ มันจะมีใส่ได้ประมาณกี่ตัววะ ในปาร์ตี้นะสัก 4-5 ตัวมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ monster แต่ละตัวก็ความสามารถไม่เหมือนกันอีกนะครับ มันก็เลยทำให้ ผู้เล่นอย่างผมรู้สึกว่า เฮ้ย กูต้องไปจับหา monster แปลกๆมาด้วย กูจะได้ดูว่ามันมี skill อะไรที่มันโดนๆบ้างอะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นเกมดูดเวลาโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับเกมนี้นะ จะว่าไปเกมนี้มันมีอาวุธเยอะเหมือนกันนะ เท่าที่ผมลองดูในเมนู craft มีทั้งปืนกล ปืนธนูอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาวุธระยะประชิดนะครับผม และที่สำคัญอ่ะ monster เราถือปืนได้ด้วย <laughs> นะครับ ก็เอามาช่วยต่อสู้ได้ดีเหมือนกันนะครับผม map พูดถึง map ของเกมนี้ผมว่ามันกว้างอยู่นะ มันจะมี รายละเอียดให้เราสำรวจคงจะเยอะ เพราะว่า ผมยังได้สำรวจไม่เท่าไหร่เลยนะครับ Palworld ยังมีระบบอัปเกรดตัวละครนะครับ เช่นเอาแต้มไปอัพ เพื่อที่จะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆได้ แล้วก็เอามาอัพค่า status ของตัวละคร เช่นเพิ่มเลือด เพิ่มการโจมตี เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับผมเรื่องเพลงประกอบของเกม Palworld มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังเล่น Final Fantasy ภาคใหม่ <laughs> มันเขาทำออกมาดีนะเสียงเพลงเขาอะมันดูแบบมีอลังการเป็นความแฟนตาซีอะไรประมาณนั้นเลยนะ จะว่าไปเกมนี้ผมมีติอยู่เรื่องเดียวคือเวลาที่แบบว่าเรา craft ของอะ เราต้องไปที่โต๊ะ craft ของอย่างเดียวเลยเหรอวะ คือสมมุติผมเดินเมื่อวานที่ผมเล่นอะผมเดินไปแล้วแบบตอนมันมืดไง ผมก็จะ craft คบเพลิงไง แม่ง craft ไม่ได้อีก ก็ต้องมา craft ที่ฐาน <laughs> แล้วแม่งซึ่งเดินไปไกลแล้วอ่ะ ก็ต้องย้อนกลับมา craft ที่ฐานเพื่อจะเอาแสงไฟ <laughs> มันเดินตอนกลางคืนเนี่ย มันก็เลยแบบมันลำบากอ่ะ ถ้าเป็นเกม Survival อื่นอ่ะ มันสามารถ craft ตรงนั้นได้เลยไง เข้าใจป่ะ นะครับผม ก็ เรื่องติดๆของ Palworld ก็จะมีประมาณนี้มั้ง ส่วนเรื่อง Performance ผมว่ามันไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ กินเครื่องประมาณปานกลางอ่ะ ไม่ค่อยเยอะนะครับผม Palworld ยังเป็นเกม Early Access อยู่นะครับ แต่มันก็ยังพอมีคอนเทนต์ที่แบบเยอะพอสมควรเลยนะ ผมกดเข้าไปดูนะ มันมีของ craft ให้เยอะ อย่างที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ โอ้โห มี เกือบเป็นร้อยแล้วมั้งน่ะนะครับผม แล้วก็มีระบบเล็กๆน้อยๆอีกนะครับผม monster จำนวนในเกมผมไปเลื่อนดู list ของมันน่ะ มันน่าจะมีโอ้ย ร้อยมั้งร้อยกว่าตัว <laughs> ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็สรุปแล้ว Palworld เป็นเกมดูดเวลาใหม่เกมหนึ่งนะครับ ที่ควรจะหามาลองเล่นคนเดียวก็สนุกนะครับผม เพราะว่า เรามี monster เป็นเพื่อนไม่เหงาแน่นอนนะครับผม <laughs> monster ที่เราจับมานะครับ แล้วก็ ถ้าจะเล่นกับเพื่อนก็เล่นได้นะครับ ช่วยกันไปตี monster ตัวเลเวลสูงๆโหดๆนะครับ ตาม map ก็จัดได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ทั้ง Game Pass และใน Steam ผมจะบอกว่า Game Pass มันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ให้เป็นแบบ Official นะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ ต้องไปซื้อเล่นที่ Steam มันถึงจะมีเซิร์ฟเวอร์ Official ให้นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นกับเพื่อนแนะนำให้ไป Steam ดีกว่านะครับ ตัวเกมราคาประมาณ 500 กว่าบาท ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ซื้อมาเล่นได้เลย ผมรับประกันว่าน่าจะเป็นเกมดูดเวลาเกมหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะหา เกมสักเกมหนึ่งที่มาฆ่าเวลาช่วงเบื่อๆต้นปีนะครับผม จัดกันเลยครับผม ผมรับประกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้าครับผม สวัสดีครับ